จุงกะ ไม่เอาบางปะโอน ชาวไทย ที่มีน้ำใจนะชาวไทยเป็นคนดีมากเลยนะ นี่ ยิงกันนี่ เขมรเนี่ยตายเยอะนะ ตายเป็นสี่พันน่ะนะ แต่ทางรัฐบาลเขมรเนี่ยบิดข้าวนะบิดเบือน นะบิดเบือนข้อมูล เออ ขนาด ทหารเขมรเนี่ย หนีตายมาทาง ช่องจอมนี่นี่ ทหารไทยยังช่วยเหลือนะเออบางคนก็เป็นบ้านะบางคนก็ พินี่เจ็บขาเออเจ็บมือนะทหารไทยก็ช่วยรักษานะ เออ นี่จะส่งกลับบ้านวันนี้แหละนี่เออคิดดูอ่ะ ทหารไทยเนี่ยสุดยอดขนาดไหนนี่ เออ เขา เป็นชายชาติทหารจริงๆเนี่ยนะ เออ ประเทศกัมพูชานี่นี่ นี่ ยิงโรงพยาบาลเขาแล้วก็อยากจะมารักษาประเทศเขานี่ มันเคยมีที่ไหนนี่ ฮะ มันเคยมีที่ไหนนี่ โอ้ ทหารคนไทยรับไม่ได้หรอกแบบนี้นะคนไทยรับไม่ได้จริงๆเออ ทหารต้องยิงกับสู้ต่อสู้กับทหารอันนี้มายิงประชาชนเขานี่ เออ มัน มันกระจอกนะมันกระจอกนะมันแบบนี้มันทำไม่ถูก เออ แล้วยิงทหาร คนไทย ทางคนไทยใต้แล้วมาอยากมารักษาประเทศโรงพยาบาลเขานี่ โอ้ ไม่มีที่ไหนเขาทำแบบนี้หรอก ให้ไปใส่ผ้าถุงไปเออ ให้ไปใส่ผ้าถุงนี่ อะไรบิดเบือนข้อมูลความเป็นจริงนี่ ตาย เป็นสามสี่พันนี่มันมีที่ไหนตายห้าคนน่ะ มันไม่มีหรอก โอ้ ตายจนนี่อีกาบินว่อนกลางป่านี้ มาดูซากศพนี่ เออ โอ้โอ้โอ้ นี่แหละ ถึงว่าอยู่เฉยๆดีแล้วอย่าไปสู้อย่าไปหาเรื่องคนไทย แต่ต้องการอะไรอีกต้องการสมบัติที่ดินอะไรนี่ โอ้ นี่ที่ผมออกมาพูดในเรื่องโรงพยาบาลนี่ ไปหาผ้าถุงใส่ไปอายเขา ยิงเจ้าของบ้านตายเลยอยากจะมานอนบ้านเขาอีก โอ้ มาขอน้ำขอข้าวเขากินอีก ฝากถึงพี่บอยอยู่นะบอยนั่นกับพ่อพี่บอยแหละ บิดเบือนข้อมูลความเป็นจริงเนี่ยนะ โอ้ เจอจรวด เอฟ สิบหก เนี่ย ลงก็ตายหมดแล้วนี่ และไปรบก็เขาบอกหยุดรบหยุดยิงอ่ะ ก็ไม่ปฏิบัติตามเขา โอ้ นี่รอรอดูเลยนี่ ประเทศ กัมพูชานะ ไม่มีแผ่นดินอยู่เลยนะนี่ คอยดู เออ คอยดูคอยดูนี่คอยดูนี่ ไอ้มีเงินซื้อยุทธปกรณ์มีเงินซื้อจ้างทหาร มารบ แต่ไม่มีเงินซื้อ สร้างโรงพยาบาลอีอะไร ประเทศเขมรทำไมทำอย่างนี้ นี่ผมออกมาพูดนี่ผม มองดูแล้วผมว่าผมอยู่เฉยๆแต่ว่านี่ผมเห็น ว่าค่า ปืนยิงโรงพยาบาลได้อยากจะมารักษาบ้านเข้านี่ โอ้ ไปห้าผ้าถุงมาใส่ดู โอ้ นักเลงอะไรอย่างนี้เนี่ย นักเลงเรียก กระจอกนักเลงแบบนี้เขาไม่ไม่ใช่นักเลงหรอกแบบนี้เนี่ย อันธพาลนะแบบนี้เนี่ย เออ โอ้ทหารต้องยิงกับทหารทหารไปยิงอะไร ดูไอ้เซเว่นเนี่ย ไปยิงประชาชนเด็กน้อยตาดำๆคนไทยแถวชายแดนนี้ โอ้แม่อะไร นี่ ว่าจะไม่ออกมาพูดแล้วนะนี่ พี่น้องคนไทยไม่ต้องห่วงผมเด้อนี่ผมปลอดภัยดีเออ เท่าแก่พาผมไปอยู่ที่ปลอดภัยดีไม่ต้องเป็นห่วงนี่ผมออกมาได้ คนกัมพูชาเนี่ย ที่มันปิดเบือนความจริงเลยนะ โอ้ ตายจนศพอีกาบินว่อนนี่นี่ เอา ออกข่าวแค่ว่าตายห้าหกคนอีแม่อะไรหมาหอนเต็มปราสาทตาควายเนี่ย โอ้พี่ลอกนี่นี่ เออเขาห้าทางมันยากกลับบ้านไปเจอเนี่ย ไอ้พวกเขมรก็โอ้ ผมดีแล้วผมมาอยู่ประเทศไทยนี่เนี่ยอ่ะ ไปเลยคนไทยเดี๋ยวผมจะ ส่งข่าวเรื่อยๆนะเออ ออกุลออกุล